สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นุ่มพาทุกท่านมาย้ายต้นอินทผลัมนะคะ วันนี้แม่นุ่มขยายต้นอินทผลัมออกจากกัน นี้ก็จะไม่แน่ใจว่าต้นไหนเป็นพันธุ์อะไรนะคะ เพราะว่าซื้อพันธุ์บาฮีมาทานแล้วก็โคไนซี่นะคะ โคไนซี่จะเป็นพันธุ์ลูกสีแดงค่ะ ตัวนี้จะหวานกรอบนะคะ แล้วก็พันธุ์บาฮี เราทานเสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ด มันลงฝังในดินในกระถางต้นนี้ค่ะ ในกระถางของต้น เอ่อต้นวาสนานี่นะคะ นี่เป็นต้นวาสนาอยู่หน้าบ้านตัวเองค่ะ รู้สึกว่าจะทานเมื่อปีที่แล้วนะคะ แม่เขาก็เลยแม่พรเขาก็เลยเอาเมล็ดมัน ฝังลงในดินในกระถางของต้นวาสนาค่ะ แล้วมันก็เติบโตมา ล่วงเลยเวลาประมาณหนึ่งปีได้นะคะ น่าจะถึงปีได้แล้ว ถ้าถ้าไม่แน่ใจเท่าไหร่นะคะ อ่า เมื่อก่อนมันจะอยู่ในกระถางนี้ทุกเม็ดเลยค่ะ ทุกต้นเนี่ยค่ะ ที่อยู่ตรงเนี้ย ที่แม่นุ่มแยกออกมานี่นะคะ รวมทั้งต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนี่นะคะ อันนี้คือมะม่วงหาวมะนาวโห เราทานเสร็จแล้วเราก็เอาเม็ดฝังลงในดินค่ะ ในกระถางเดียวกันนี่แหละค่ะ แล้วมันก็เติบโตมาขนาดนี้นะคะ แม่นุ่มก็เลยจับมาแยกค่ะ แยกออกจากกระถางเพื่อมันจะได้รับสารอาหารที่ เยอะกว่าเดิมนะคะ นี่จะเป็นต้นอินทผลัมค่ะ นี่นะคะ แยกออกมา อยู่ถุงใครถุงมัน รากมันจะยาวมากเลยนะคะ ต้องลองเสี่ยงดูค่ะว่าต้นไหนจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็ต้นไหนจะเป็นพันธุ์โคไนซี่ แล้วก็บาฮีนะคะ อันนี้รู้สึกว่า จะเป็นเมล็ดที่พวกเราไปซื้อซื้อมาจากสวนที่นิมิตใหม่อะค่ะ ส่วนที่แม่นุ่มเคยไปทำคลิปอยู่ที่นิมิตใหม่แถวมินบุรีนะคะ ซื้อมาทานแล้วก็เลยทานเสร็จก็เก็บเม็ดไว้ตากแดดไว้นะคะ แล้วก็แม่เขาก็เลยเอามาฝังดินในกระถางต้นไม้ รวมๆกันค่ะ พอมันต้นโตแม่นุ่มก็เลยเอามาแยกกระถางรอดูต่อไปนะคะว่า มันจะรอดหรือมันจะไม่รอดนะคะ รอดูค่ะ ถ้าเกิดมันรอดแล้วแม่นุ่มก็จะเอากลับไปปลูกที่บ้านต่างจังหวัดนะคะ แล้วเราต้องรอชมต่อไปนะคะว่าจะเป็น ต้นตัวผู้หรือตัวเมีย และจะเป็นพันธุ์อะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือไม่ก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปของแม่นุ่มนะคะ ว่าแม่นุ่มจะพาทำอะไรต่อไป หรือพาไปชมอะไรนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย